สวัสดีครับเช้าวันนี้เราก็จะพากันไปเที่ยวที่คนบ้านนานะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดก็จะได้พาครอบครัวไปเที่ยวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าร้านนะครับมีบ่อปลาด้วย นะครับเดินเข้ามาในร้านนะครับก็จะมี หน้าร้านแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงปลาไว้ ตามธรรมชาตินะครับเป็นบ่อโคลน นี่บรรยากาศดีมากนะครับเป็นบรรยากาศหน้าร้าน เห็นทุ่งนาสวยงามนะครับ ก็จะมีที่จอดรถอยู่ด้านล่างอันนี้เราขึ้นมาชั้นสองนะครับชั้นสองด้านบนก็จะมีที่นั่งแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบวิวทิวทัศน์สูงๆก็สามารถขึ้นมานั่งด้านบนได้นะครับ ก็มีของเล่นให้เด็กๆได้เล่นนะครับ สนุกสนานตามประสาเด็กๆก็เล่นกันไปครับ ก็พากันไปดู บรรยากาศริมน้ำสักหน่อยว่าเป็นยังไง ตรงนี้หน้าร้อนสามารถมาพักผ่อนได้สบายเลย สามารถมาเล่นน้ำผ่อนคลายได้ บรรยากาศดีดีครับได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำไหลเป็นเสียงธรรมชาติมากผ่อนคลายครับ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน ต้นไม้ใหญ่ในป่านะครับ อือหือ บรรยากาศแบบนี้น่าจะต้องหาโอกาสมาอีก อันนี้ลูกชายก็ รู้สึกเดินเมื่อยนะครับอยากจะนอนเล่น ก็นอนดูแท็บเล็ตของเขาเอง สบายใจเชียวนะ ดูสิครับโอ้โหบรรยากาศดีนอนเล่นสบายใจเลย ลงลุยน้ำกันเลยครับ น้ำที่นี่โอเคสนุก แช่เท้ากันสบายใจเชียว นี่วินนี่กับวินเนอร์กับคุณยาย
แรก
มาข้างล่างนี้เออโยนไปตรงกลางนี่ก็ได้
น้ำเย็นมากเลยครับ โอ้โห
ใจเย็นก็ได้ ค่ะ
วินนี่ทำอะไรคะ
ทำอะไรลูก หาก้อนหินค่ะค่ะ
วินนี่ทำอะไร สนุกไหมคะ สนุกไหมลูก นี่นะครับบรรยากาศก็ เสียงน้ำ
สบาย
วันนี้ก็มีเด็กๆมาอยู่สี่คนนะครับ นี่ นี่ วินเนอร์นะครับวินเนอร์ คนพี่นี่ชื่ออะไรนะมีตัง มีตังมีคุณ
พร้อม
ฮะมีอะไรนะ อ๋อมีพร้อมคนนี้ชื่อมีพร้อมแล้วก็คนนี้วินนี่นะครับวินนี่
วินกับมีเนี่ย
มันยายมันน้ำมันดันอ่ะ
เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยววินเนอร์จะเล่นน้ำไหม
มั้งครับ
มา
อุ้ย
น้ำเป็นไงบ้าง
น้ำดันน้ำดัน
น้ำเป็นไงบ้าง
มันเย็นเลย
น้ำเย็น
นี่เหรอใส่ขายาวก็ได้มั้ง มันจะได้ไม่กัดมันปล่อยมันเล่นแล้วแล้วค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง
พ่อไปดูวินดี้ดิ
เดี๋ยวยายให้นางนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง
โอ้โห น้ำเดือดพุดๆเลยครับ
เคยมาเหรอ
เดี๋ยวให้เชฟ
สวัสดีค่ะ
ว้าวต้องมีหมูจุ่มก่อนเลย
ใช่ฉันบอกแล้วว่าของไอ้ปอต้องมาอีกหม้อหนึ่งอ่ะ พี่ต้องใส่ยัง
มันเป็น ไม่ใส่พริกเหรอ
อ๋อเอาใส่ได้ค่ะ
โอ้ยหล่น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 
นิดนึง โอเคปะเอาใส่เลยถ้าเราเป็นวินเนอร์อาจจะไม่กินก็ได้
ลูกเลยไม่ได้นะเดี๋ยว
จะได้ตามสูตร ไม่เป็นไรนะ
ของเราจะไม่ใส่พริกนะ
เอาใส่หมดเลยไหมว่าเผ็ด
น้ำไม่ได้อาก็ยาวกับหน้าตรงกลางอ่ะ
เต็มคาราเบลเลยแม่บอก
เนี่ยเราบอกว่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะปอ ค่ะ
เดี๋ยวแม่ครัวจะทำหมูจุ่มให้เรากินนะครับ นี่ ก็มีหมู แครอท เต้าหู้ไข่ วุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นน้ำพริก
เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดได้เลยฉันเอาชุดมาให้เธอซ้อม
นี่ อืม ดูสิดูสิ
อืม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
เยี่ยมครับบรรยากาศดีดี
มีแม่นางปอด้วย <laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาจากการเนี่ยนี่เองนะเนี่ย
เอาเหนียวกินเถอะ ผมไปเลยเสี่ยงแล้วหัน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ใช่คนไทย
บรรยากาศคือแบบ
ตอนเข้าไม่ถ่ายถ่ายตอนออก แต่กล้องเนี่ยเพราะว่า สวยใช่ย่อยนะ แต่มันไม่มีการสั่น iOS เหมือน iPhone เฉย
เออป๊อตบอกว่าตอนที่ป๊อตมาเองยังต้องเดินลัด ทุ่งนามาไม่มีทาง อย่างค่าขี้เกียจเดียว
จับขี้ไก่